สืบเนื่องมาจาก <coughs> ฝนตกเมื่อคืนนะครับ กรุงเทพ ฝนตกทั่วกรุงเทพทำให้น้ำท่วมขังในถนนนาคนิวาสนะครับ ในถนนนาคนิวาส โชคชัย 4 ลาดพร้าวนะครับ ตอนนี้จะออกไปซอยหน้าศาลอาญารัชดานะครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ทำให้น้ำท่วมขัง ซึ่งซอยนี้เป็นซอยที่สูงนะครับ แต่น้ำก็ยังท่วมขังอยู่นะครับ ฝากไปถึงท่านชัชชาติผู้ว่าด้วยนะครับ น้ำท่วมในซอยนี้นะครับ ซอยนี้จะไปออก มาจากลาดพร้าววังหินจะไปออกรัชดา 32 นะครับ โอ้ น้ำท่วมขังสูงอยู่ครับ ประมาณ 50 เซนนะครับ 50 เซน รถใหญ่รถเล็กใช้ความเร็วไม่ได้นะครับ